วันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะ เราลงพื้นที่มาที่เกาะลันตาสุวรรณภูมิค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศจากข่าวสารของเรื่องโควิด -19 ที่หลายคนกังวลใจ มาดูงานศิลปะผลงานอันทรงคุณค่า สไตล์นามธรรมนะคะ ซึ่งเป็นผลงานของดรสุขุมมีพันแสนค่ะ
อาจารย์สุขุมมีพันแสน ศิลปินและเจ้าของธุรกิจเกาะลันตา กล่าวว่าด้วยความที่มีใจรักงานศิลปะ จึงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะสวยงามอลังการ ในรูปแบบนามธรรม หลากหลายชิ้นถูกจัดแสดงไว้ในแกลเลอรี่ภายในเกาะลันตา ย่านสุวรรณภูมิ ให้ผู้เข้าพักและประชาชนได้เข้าชม โดยอาจารย์สุขุมได้แรงบันดาลใจจากท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์แห่งวัดประดู่นำหลักธรรมะ ปฏิรูปัง และอหังรูกา ซึ่งเป็นจุดเด่นของผลงานทุกชิ้น คือมองสิ่งที่เป็นรูปธรรมให้เป็นนามธรรม เพื่อนำมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจำนวนมาก ซึ่งทุกชิ้นงานจะเป็นรูปแบบนามธรรม หากใครได้สัมผัสผลงานจะมีอำนาจ เจริญรุ่งเรืองในชีวิต ซึ่งขณะนี้เตรียมที่จะมอบผลงานให้กับวัดหลายวัด
ได้ติดตามผลงานศิลปะนามธรรมของดรสุขุมมีพันแสนหรือว่าพี่สุขุมมานานนะคะ วันนี้เพิ่งมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมผลงาน แล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่สุขุมด้วย พี่สุขุมคะอะไรคือแรงบันดาลใจของการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเหล่านี้คะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่สุขุมเนี่ยจบเพาะช่างอยู่แล้วนะครับ ทำเกี่ยวกับ installation มาตลอดนะครับในพื้นที่ 40 ไร่ของเกาะลันตาเนี่ยพี่สุขุมทำ installation นะครับพอหลังจากอายุ 60 เนี่ย พี่สุขุมเนี่ยก็เลยอยากจะฝากอะไรไว้กับประเทศ ก็เลยทำชิ้น abstract ขึ้นมานะครับ
สำคัญคือตอนนี้พี่สุขุมก็เตรียมที่จะมอบบริจาคให้กับวัดต่างๆทั่วประเทศด้วยใช่ไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยวัดของ วัดไตรมิตรก็จะมีอยู่ 9 ชิ้นด้วยกันนะครับวัดยานนาวาก็มีอยู่ 9 ชิ้นด้วยกันนะครับวัดเทวราชกุญชรก็มีอยู่ 9 ชิ้นด้วยกันนะครับวัดใดก็แล้วแต่ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดอยากได้ผลงานของอาจารย์ไปโชว์เนี่ยก็คือหมายว่าอาจารย์ไม่คิดสักบาทหนึ่งแล้วจะไปติดตั้งให้นะครับแต่ว่าอาจารย์ขอไปดูสถานที่ว่าเหมาะสมกับลูกของอาจารย์ไหม นะครับผม
หากใครสนใจอยากเยี่ยมชมผลงานของอาจารย์สุขุม มาชมได้ที่เกาะลันตา หรือโทรศัพท์ติดต่อที่เบอร์ 088 7777 123 และ 088 7777 456